ครับก็สวัสดีเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้ก็เป็นคิวของ Toyota Yaris นะครับปี 2012 นะครับอาการคือตู้แอร์ตันนะครับตอนนี้รื้อเสร็จหมดแล้วนะครับ สภาพที่เห็น เป็นแบบนี้ครับ ตู้แอร์ ค่อนข้างที่จะ เลอะมากเลยทีเดียวนะครับเพราะว่า รถไม่เคยได้รับการดูแลนะครับ นี่พัดลม นะครับตู้แอร์ เป็นเมือก นะครับจอร์จคาไฮเอ็นมาเยี่ยมร้านนะครับวันนี้ จอร์จคาไฮเอ็น จอร์จคาไฮเอ็นมาเยี่ยมร้าน นะครับหรือเรียบร้อยนะครับ
อะไรนะพี่
จากสภาพอ้าวไปเลย สุขสันต์วันเกิด
ครับผม
มีความสุขมากๆเลี้ยงอะไรเลี้ยงอะไรพี่วันนี้
โอเล่คนละเม็ดไว้ละ
ได้อยู่ได้อยู่ ก็ยังไม่รู้ว่าล้างเสร็จจะรั่วหรือเปล่านะครับสำหรับคันนี้ แต่ต้องลองล้างดูก่อน ดูจากสภาพแล้วไม่ไหวนะครับรถ120,000ไม่เคยล้างเลยนะครับเป็นเมือกนะครับเป็นเมือกแบบเมือกดำอะ เมือกแบบ เมือกน้ำหอมอะไรเงี้ยลูกค้าบอกแอร์ไม่เย็นเลยครับพี่ นะครับเป็นลูกค้านัดคิว นะครับมันจะไปเย็นได้ยังไงล่ะครับคุณลูกค้าก็บอกแล้วว่าตู้มันตัน <laughs> นะครับ ก็ไม่มีอะไรครับ สวัสดีครับผม นะครับก็โดยทั่วไปก็ไม่มีอะไรครับรุ่นนี้มันรื้อค่อนข้างง่ายครับรื้อค่อนข้างง่าย เพราะฉะนั้น ก็ นะครับสำหรับรถที่ไม่เคยล้างเลยไม่เคยดูแลเลยแนะนำว่า ลองเข้าหาช่างดูนะครับปีละครั้งมาเปลี่ยน กรองฝุ่นนะครับล้างตู้แอร์นะครับทำความสะอาด นะครับมันจะได้เฮ้ยใจเย็น ปะโท อ่ะถอดไปล้างเบิด แล้วเดี๋ยวลอง test ดูว่ามันจะรั่วไม่รั่ว
ภาพนี้ต้องล้างแล้วมั้ง
ลองล้างดูก่อนเผื่อมันได้ก็ช่วยลูกค้าประหยัดไป ถ้ามันไม่ได้ก็ค่อยเปลี่ยน แล้วเราก็เสนอล้างไม่ได้เสนอเปลี่ยน รู้อยู่แล้วว่ามันตันเห็นสภาพก็รู้แล้ว
ติด
เทปบันไดไฟอยู่นั่น ตามสไตล์ช่างบ้านๆนะครับ
น่ารักยาวเลย
ก็ว่าหนักหนาสากรรจ์มากนะครับสำหรับ ตู้คันนี้ นะครับถือว่าเอาเรื่องเลย นะครับ เดี๋ยว ถอดชิ้นกองเกิงออกมาก่อนเพราะว่าเพิ่งเปลี่ยนกองให้ลูกค้าไปนะครับเมื่อไม่นาน ก็นี้ลูกค้าพร้อมที่จะเข้ามา ล้างตู้แอร์นะครับ ก็เดี๋ยวล้างทำความสะอาดให้หมด นะครับปีละครั้งนะครับควรเข้ามาหาช่างนะครับ เปลี่ยนกองฝุ่นทุก6 เดือนนะครับหรือ10,000 กิโลนะครับ กรณีเนี้ย120,000 กิโลนะครับรถไม่เคยล้างตู้เลย นะครับแล้วก็ รถ ใช้น้ำหอมนะครับเป็นน้ำหอม เป็นเจลน้ำหอมครับเป็นเจลน้ำหอมเพราะฉะนั้น มันจะทำให้ตู้เป็นเมือกนะครับ ตู้เป็นเมือกนะครับตอนนี้ค่อยๆล้างออก ค่อยๆล้างออก ก็จะดี แอร์ไม่เย็นลมไม่ออกเกิดจากอะไรคะ โอ้ มันหลายอย่างครับพี่ต้องแนะนำว่าลองหาร้านช่างใกล้ๆบ้านนะครับ ให้เขาตรวจสอบดูว่าเกิดจากอะไรนะครับบางอย่างมันต้องใช้วิธีการจับเกจดูนะครับ ต้องใช้ช่างผู้ชำนาญการครับ โดยส่วนใหญ่ ลูกค้าจะ สอบถามเข้ามานะครับว่า อาการนี้เป็นยังไงอาการนี้เป็นไงก็ต้องบอกลูกค้าว่า จริงๆน่าจะต้องนำรถมาให้ช่างตรวจเช็คนะครับเพราะว่า บางสิ่งบางอย่างอะ ถ้าเราไม่ได้จับเกจดูถ้าเราไม่ได้สัมผัสรถอะบอกยากเลยครับว่ามันเป็นอะไรยากมากนะครับ อันนี้ต้องขออภัยจริงๆนะครับไว้ณที่นี้เลย มันบอกยากมาก เพราะฉะนั้นแล้วแนะนำที่ดีที่สุด เข้าหาช่างครับหาช่างใกล้บ้าน นะครับให้เขาลองตรวจสอบดูให้ว่า พี่อาการอย่างเงี้ยมันเกิดจากอะไร นะครับ เขาก็จะได้วิเคราะห์งานให้เราได้นะครับแล้วก็ หาวิธีทางแก้ไขหรือเปลี่ยนอะไรที่เสื่อมสภาพนะครับ กรณีนี้ถ้าล้างตู้เสร็จแล้วรั่ว นะครับก็จะแจ้งให้ลูกค้าเปลี่ยน ลองล้างดูก่อนจริงๆอยากเสนอเปลี่ยนเลยแต่ลูกค้าบอกให้ลองล้างดูก่อนนะครับถ้าล้างแล้วมันรั่วค่อยเปลี่ยนลูกค้าว่าอย่างนั้น นะครับก็ต้องตามนั้นไปก่อน
เมือกเลยวะ
ฮะ
เมือกเลยข้างในอ่ะ
เมือกมันเยอะ จริงๆรื้อรถพวกเนี้ย น่าเปลี่ยนเลยนะ <laughs> มันรื้อเยอะมันเสียเวลารื้อนะครับน่าเปลี่ยนเลย นะครับไม่น่าแบบ นี่งานง่ายครับรถพวกนี้ง่ายนะครับเป็นงานง่ายไม่ยาก ก็ทำได้ เป็นงานที่ช่างทุกคนทำได้กันอยู่แล้วนะครับ เบิร์ดล้างเถอะ
ไร มันยังออกไม่หมดเลย
โอ้โห มึง
กำลังปรับอยู่ดีๆ
นี่ครับเมือกก็จะถูกดันออกโดยน้ำยานะครับ
รอบเดียวไม่ไหวหรอพี่
โอ้โห ไม่ไหวค่อยเปลี่ยน ล้างก่อนใจเย็นล้างใจเย็น
ต้องมีสัก5 รอบนะ
ฮะ
ต้องมีสัก5 รอบดันไม่ออกยิงตันจัดเลย
แน่นจัดนะครับ
เหมือนใหญ่ไม่ออกไม่หมด
ยังไม่หมดนะมันค้างไงมันค้างเส้นอ่ะไอ้เบอร์เอาตัวนั้นออกมาตากแดดเถอะ
ไหนเดี๋ยวมันยังมาล้างไม่ขึ้นเลย
นั่นอ่ะ แล้วก็น้ำยาก็เข้า
อันนี้มันฟองก้อนไง
นี่นะครับ ก็ ต้องล้างจนกว่าจะสะอาดนะครับ สะอาดเสร็จแล้วมาเช็ครั่วอีกทีหนึ่งไอ้เบิร์ดยิงจากข้างหลังมาดีกว่าไหม
ข้างหลังอาจารย์
ยิงจากข้างหลังออกมาดีกว่า
ข้างหลังอาจารย์
โอ้โห อาการหนักครับรถคันนี้ 120,000ไม่เคยล้างตู้แอร์เลยครับกองเปลี่ยนครั้งเดียวครับสภาพก็จะเป็นเช่นนี้ ลูกค้าบอกโอ้โหพี่แอร์ไม่เย็นเลยแอร์รถหนูไม่ค่อยเย็นเลย <laughs> แล้วลูกค้าก็เข้ามาปรึกษานะครับแล้วก็ยินดีให้คำปรึกษานะครับแล้วก็ แจ้งลูกค้าไปว่ากรณีเนี้ยต้องล้างตู้ ถอดตู้ลงมาล้างเลยว่างั้นเพราะว่า ดูจากสภาพว่าตู้ดูไม่ได้เลยนะครับเพราะฉะนั้น พอแจ้งมาลูกค้าบอกโอเคงั้นพี่ล้างเลยค่ะ ได้ถอดมาล้างแล้วเจอสภาพนี้ก็
ยังไม่ทะลุเลยนะมือ
<laughs> หนักจริงๆครับหนักจริงๆสำหรับรถคันนี้
มันไม่ทะลุเลย
เป็นรถของ เจ้าหน้าที่พยาบาลนะครับเป็นรถของเจ้าหน้าที่พยาบาล ล้างไปก็ระแวงไปครับจะรั่วไหมจะรั่วไหมจะรั่วไหม <laughs> ล้างเสร็จอะไรเสร็จถ้าใช้ไม่ได้นะครับ เปลี่ยนนะครับเปลี่ยนตู้เปลี่ยนวาล์วเปลี่ยนไดเออร์เปลี่ยนหมดเลยนะครับยกทิ้งไปนะครับใช้ได้นานๆ ด้วยลูกค้ามีงบที่ ค่อนข้างจำกัดนะครับ งบที่ค่อนข้างจำกัดนิดนึงก็เลยอ่ะ เราต้องตามใจลูกค้านิดนึงนะแต่ถ้าลูกค้าบอกว่าถ้ามัน เกินกว่าเหตุไปจริงๆก็เปลี่ยนเถอะก็ว่างั้นนะครับ ถ้าเปลี่ยนเราก็จะเลือกใช้เป็น Denso Cool Gear นะครับสำหรับรถรุ่นนี้นะครับ
รอยฟอบหนึ่ง
สำหรับรถรุ่นนี้เราจะใช้เป็น Denso Cool Gear นะครับ ไม่ว่าจะเป็นวาล์วไม่ว่าจะเป็นไดเออร์นะครับ
นี่ไม่ได้โฆษณาไม่ใช่
จะเป็นการโฆษณาน้ำยาโฆษณาเอาน้ำยาออก ดูท่าทางไม่ไหวครับยิงไม่ออกเลย หนาดน้ำแรงแล้วเนี่ย จ่อใกล้ๆเลยเบิร์ดแต่เราเอาเป็นน้ำกว้างอ่ะ เอาเป็นน้ำกว้างแหละแต่จ่อใกล้นิดนึง นั่นแหละ ซัดเข้าไป แนวอีกแนวนึงอะเบิร์ด อีกแนวนึงอะแนว <laughs> รู้ว่าชัวร์ครับจากสภาพใจเย็นพี่ นะครับยังไงต้องขอลองดูก่อนนะครับว่า มันจะรั่วไม่รั่วเดี๋ยวเนี่ยล้างเสร็จเดี๋ยว อัดรั่วเลยอัดเช็ครั่วอีกทีหนึ่งถ้ารั่วก็นะครับสุดจริงๆลูกค้าต้องยอมรับว่าต้องบอกลูกค้าว่ามันสุดจริงๆมันไม่ไหวจริงๆนะครับ
อุ้ยลูกล้อไหม
ใจเย็นดิมึงใจเย็นดิ มึงอย่ารุนแรงกับมันดิเดี๋ยว
ตันจัด
รั่วมา <laughs> ที่จะไม่ได้ที่จะเปลี่ยนอีก เดี๋ยวต้องมาอัดดูใหม่
ทำไมอ่ะ รอเปิดรอแล้วกัน
ได้กี่วัน <laughs> ใจเย็นนี่ใจเย็นผมก็ช่วยลูกค้าเต็มที่ลูกค้าก็ไม่ค่อยมีทุนทรัพย์ช่วงนี้ ลูกค้าบอกขอราคาโควิดได้ <laughs> ราคาโควิด นะครับช่วงนี้ก็เข้าใจกันนะครับทุกคนเป็นเหมือนกันทุกคนแม้กระทั่งช่างเองก็ยังแย่ครับ สิ้นเดือนนี้แล้วเนี่ย ค่าอะไหล่เดือนนี้ไม่เยอะครับเดือนที่แล้ว 40,000 เดือนนี้ 40,000 นะครับยังไม่หาเซลล์จ่ายเซลล์ไม่ได้เลยช่วงนี้ <laughs> ก็ต้องสู้กันไปครับชีวิต อะไรวะเนี่ย
อะไร
โฟม อะไรเละเทะหมด32ลอง200ไม่รั่วใครเล่นบ้าง <laughs> ลอง200เหรอ มันก็น่าเสี่ยงอยู่นะลอง200 <laughs> เบิดล้างเหอะฟองเยอะเดี๋ยวรั่วเสียเงิน200อีก รั่วไม่รั่วไม่รู้ต้องลอง อีกแนวหนึ่งได้ไหม แนวใกล้ๆเลยเอาไปใกล้ๆเลยนั่นแหละ เฮ้ย
ย่าน ไม่ธรรมดาหรอก ไม่น่ารอด
อะไรวะ
แรงมันท้อแท้
รั่วไม่รั่วเดี๋ยวรู้กัน ไม่น่ารอดว่ะ เอาสะอาดเลย พอแล้วหลายรอบเกินแล้ว หมดน้ำยาแล้ว ล้างนานๆหน่อยล้างน้ำยาออกนานๆหน่อย หนักนะครับดูจากสภาพหนักจริงๆรถคันนี้ เป็นรถ พยาบาลเฮ้ยเดี๋ยวเถอะ
ไอ้คุ้มนะ
ใช้คุ้มครับรถคันนี้
กองหมดแล้วพี่
โอเคนะครับเพื่อนๆเดี๋ยว ล้างเสร็จแล้วเดี๋ยวเช็ครั่วก่อนไม่รั่วก็จะประกอบนะครับให้ลูกค้าแต่ถ้ารั่วก็เสนอลูกค้าเปลี่ยนไปนะครับต้องลองอัดดูก่อน นะครับเพราะว่าลูกค้าก็ไม่พร้อมเรื่อง ทุนทรัพย์เราก็จะแจ้งลูกค้าไว้ว่า สภาพตู้มันเป็นเยี่ยงนี้นะครับถ้าแอร์ไม่รั่ว รถใช้งานวิ่งไม่ไกล อาทิตย์หนึ่งวิ่งแค่ประมาณ70 โลเติมน้ำยาแอร์มารถจะใช้ได้นานแค่ไหน เดี๋ยวถ้ามันไม่รั่วมันต้องไม่ต้องเติมสิครับ ถ้ามันไม่รั่วมันไม่ต้องเติมครับ แต่อย่างเนี้ยถ้าที่บอกว่า เติมน้ำยาแอร์มารถจะวิ่งได้นานแค่ไหนจริงๆถ้ามันไม่รั่วมันไม่ต้องเติมครับ ไม่ต้องเติมเลย นะครับ ไม่รั่วไม่ต้องเติม นะครับถ้าเติมเข้าไป น้ำยาแอร์เกินนะครับคอมแอร์ทำงานหนักนะครับ ความร้อนจะสูงความร้อนจะเกิดการสะสมนะครับเมื่อเกิดการสะสมแล้ว ปัญหาที่ตามมาคือความ น้ำมันคอมมันมีความร้อนนะครับเสื่อมสภาพมันจะเสื่อมสภาพเพราะว่า คอมมันทำงานหนักนะครับเนื่องด้วยว่าน้ำยามันเกินนะครับเพราะฉะนั้น ถ้ามันไม่รั่วก็ไม่ต้องไปเติมครับ แอร์ไม่เย็นมีหลายสาเหตุนะครับ อย่างเงี้ยแอร์ไม่เย็นเนี่ยตู้ตันนะครับ บางกรณีคอมไม่ทำงานเพราะหน้าคลัตช์ไม่ต่ออะไรเงี้ยระบบไฟกรองแอร์ตันก็ไม่เย็นแล้วครับบางทีนะ บางคันเจอกรองแอร์มาก็ไม่ตันกรองแอร์ตันมาก็ไม่เย็นละ เพราะฉะนั้น มันต้องดูหลายๆองค์ประกอบครับทางที่ดีนะครับ วิ่งเข้าหาช่างนะครับให้ลองช่างลองจับเกจดูนะครับ ทดสอบรถหนึ่งปีหนึ่งหนึ่งครั้งนะครับระบบแอร์นะครับ ก็จะช่วย ยืดอายุการใช้งานของระบบแอร์ได้ดีนะครับ โอเคครับเดี๋ยวขออนุญาตเช็ครั่ว ในตัวตู้ก่อนนะครับว่ามันรั่วไหม ถ้าไม่รั่วก็ โชคดีไปถ้ารั่วก็ บ้านใครบ้านมันโอเคนะครับไว้เจอกันครับสวัสดีครับ
วาวเปลี่ยนเลยพี่